สุขิโนวตารหันโต ท่านผู้ใดไกลกิเลสย่อมมีความสุขเช่นนั้นหนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขกับการอ่านในรายการ Book Variety ค่ะ เราเปิดรายการมาด้วยพุทธศาสนสุภาษิตดีๆ เพื่อต้อนรับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันอาสาฬหบูชา ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดค่ะ หลายๆคนหลายๆครอบครัวก็คงจะอิ่มบุญอิ่มใจกับการทำบุญในช่วงเช้ากันไปแล้วนะคะ ในช่วงค่ำวันนี้ค่ะ หลังดูรายการ Book Variety ของเราจบก็อย่าลืมไปเวียนเทียนกันด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มพลังบุญแล้วก็สร้างกุศลให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นในวันพระใหญ่แบบนี้ค่ะ ส่วนรายการของเราในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปติดตามตัวอย่างใน Book Highlight เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ช่วงแรกของรายการนะคะ ช่วง Book for Life ค่ะ คุณผู้ชมคะ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแบบนี้ นอกจากเราจะทำบุญตักบาตร ปล่อยนกปล่อยปลา นั่งสมาธิ หรือแม้กระทั่งเวียนเทียนแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนพึงปฏิบัติอยู่เสมอ นั่นก็คือการสวดมนต์และการฟังธรรมนั่นเองค่ะ การทำสิ่งเหล่านี้นะคะ นับว่าเป็นการสร้างกุศลให้กับตัวเองค่ะ การสวดมนต์จะช่วยนำพาชีวิตของเราให้ก้าวไปในเส้นทางที่ดีงาม ส่วนการฟังเทศน์จะช่วยขัดเกลาจิตใจของเราให้เดินอยู่บนเส้นทางสายกลางอย่างมีความสุขสงบค่ะ และหากคุณผู้ชมยังสงสัยนะคะว่าการทำบุญนั้นได้บุญจริงหรือไม่ และบุญจะส่งผลต่อชีวิตเราอย่างไร การทำบุญที่ถูกวิธีต้องมีปัจจัยอะไรบ้าง ทั้งหมดนี้มีคำตอบในรายการของเราค่ะ จากหนังสือเล่มนี้ ใครว่าชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ คนเราเลือกเกิดได้จริงหรือไม่ เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันจากผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ พระมหาขวัญชัยกิตติเมธี วัดบพิตรพิมุขวรวิหารค่ะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ตามดิฉันไปเลยค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะ ส่วนใหญ่เท่าที่ติดตามผลงานของพระอาจารย์เนี่ยนะคะ ก็จะพบว่าพระอาจารย์เขียนหนังสือในแนวธรรมะประยุกต์ซะส่วนใหญ่ เล่มนี้ถือว่าเป็นเล่มล่าสุด ใครว่าชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ เล่มนี้พระอาจารย์มีวัตถุประสงค์อะไรยังไง หรือคิดจะสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้กับผู้อ่านคะ
เจริญพร สำหรับเรื่องล่าสุดนี้คือเรื่องใครว่าชีวิตเลือกเกิดไม่ได้
ค่ะ
จุดประสงค์หลักที่เขียนเรื่องนี้ก็ด้วยความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แนวทางหรือว่าคำสอนในทางพุทธศาสนา จะพูดกันถึงเรื่องบุญเรื่องกรรมกันซะเยอะ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงเรื่องบุญกับเรื่องกรรมนี้เราก็จะต้องโยงแล้วว่าชีวิตของเราเกี่ยวพันกับเรื่องเหล่านี้อย่างไร
อืม
โดยเฉพาะว่าถ้าเกิดเราบอกว่าชีวิตของเราอยู่ได้ด้วยบุญ
ค่ะ
แต่เพราะกรรมกรรมที่ว่านั้นถ้าเกิดเราพูดในความหมายในที่นี้อาจจะโยงถึงความหมายที่ไม่ค่อยดีถ้าชีวิตเราเกี่ยวพันกับเรื่องกรรมที่ไม่ดีแล้วชีวิตของเราจะมีผลอะไรบ้างแล้วบุญอาจจะเป็นส่วนของกรรมที่ดีที่ส่งเสริมให้เราเกิดขึ้นมาโดยเฉพาะเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์นี่ต้องอาศัยบุญเยอะนะในขณะที่เราดำรงอยู่ก็ต้องอาศัยบุญในการเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง
อืม
ยกตัวอย่างเหมือนกับชีวิตของเราเนี่ยเวลาที่เรากินอาหาร เราลองแยกดูนะถ้าอาหารไหนที่มีประโยชน์เรากินเข้าไปเยอะๆร่างกายก็แข็งแรงตามที่บอกให้กินอาหารห้าหมู่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นทางพุทธศาสนาก็คือนี่แหละคือเรื่องของบุญอาหารที่มีประโยชน์กับชีวิตทางด้านจิตใจ
อืม อืม
อีกด้านหนึ่งก็คือเมื่อเรากินอาหารที่มีประโยชน์อย่างเดียวถามว่าเราสามารถที่จะดูใน ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขไหม
ค่ะ
เราก็ต้องหลีกหนีจากสิ่งที่ไม่ดีด้วย สิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นคือสิ่งที่เสี่ยง เสี่ยงต่อการที่เราจะทำให้ชีวิตของเราสูญเสีย
อืม
สิ่งต่อสิ่งเหล่านั้นก็คือกรรมที่มันไม่ดีนี่แหละ นั่นก็คือทำสองอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
รับประทานสิ่งที่ดีมีประโยชน์อย่างที่สองคือหลีกเลี่ยง
ค่ะ
หรือพยายามที่จะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็คือไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
เป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้
อ่า ค่ะ ก็คืออยากจะให้คนอ่านได้ตระหนักถึงการทำกรรมดีนะคะเพื่อที่ว่าจริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยก็คือเลือกเกิดได้
เจริญพร เจริญพร
ใช่ไหมคะ เหมือนกับที่เราเลือกกินอาหาร แล้วคราวนี้ถ้าเราอยากจะเลือกเกิดเป็นคน
เจริญ เจริญพร
ค่ะ เราจะต้องทำบุญอะไรบ้างคะพระอาจารย์
โดยพื้นฐานง่ายๆก่อนเลยการเลือกที่จะเกิดเป็นคนเนี่ยมันมีธรรมอยู่เขาเรียกว่ามนุษยธรรมหรือศีลธรรมก็ได้จะใช้คำไหนก็ได้ทั้งหมดงั้นการที่เกิดมนุษย์คือรักพื้นฐานเลยคือต้องรักษาศีล
ค่ะ อืม
ศีลห้าข้อ
ค่ะ
อย่างน้อยจะมากจะน้อยก็ต้องมีพื้นฐานเรื่องพวกนี้ก่อนงั้นแล้วการที่เราผิดศีลข้อที่หนึ่งบ่อยๆจะเกิดเป็นมนุษย์ได้ไหม
ค่ะ
ถามว่าเกิดได้ แต่ก็จะมีความผิดเพี้ยนในเรื่องร่างกาย
อ๋อ
งั้นแล้วโยมจะสังเกตเห็นว่าเมื่อคนเกิดมาร่างกายไม่ครบสามสิบสองมั้งก็เพราะ
ค่ะ
ผิดศีลข้อหนึ่ง
อืม
งั้นเราเกณฑ์ที่จะวัดว่าผิดระดับไหนถึงจะได้ผลอย่างไรก็ต้องดูว่าเราทำประทุษร้ายใครไว้บ้าง
ค่ะ
ฆ่าใครไปบ้างทำร้ายใครไปบ้างแล้วเกณฑ์นั้นเราจะเป็นเกณฑ์วัดว่าเราจะเกิดมาสมบูรณ์ไหม
ค่ะ อืม
ยิ่งฆ่าสัตว์ใหญ่ทำร้ายคนมีศีลมีธรรมอายุก็จะสั้นลงตามนั้น
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยการสวดมนต์เนี่ยก็จะเป็นอีกอานิสงส์หนึ่งที่จะทำให้เราสามารถเลือกเกิดได้ใช่ไหมคะพระอาจารย์
เจริญพร
ค่ะ และการสวดมนต์เนี่ยจะส่งผลต่อจิตใจเรายังไงบ้างคะ
เจริญพร มี มีวิธีคิดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเกิดเราพูดว่าการสวดมนต์ทำให้ใจเราสงบ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพูดคำพูดที่ ในสมัยตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาเป็นทางหอนว่าเวลาที่เราทำอะไรหรือเราภาวนาอะไรมากๆมันเกิดขึ้นเองมันป้องกันภัยได้ เวลาเราขับรถไปบางทีบางครั้งเราสวดมนต์บ่อยๆ บางทีในขณะที่จะเกิดเหตุมัน สิ่งที่เราสั่งสมไว้มันจะกระตุ้นถูกกระตุ้นออกมาโดยฉับพลัน
ค่ะค่ะ
บางทีอาจจะมีสติขึ้นมาตอนนั้นก็เป็นไปได้
อ๋อ
แต่นี้มากไปกว่านั้นเนี่ยในประเทศญี่ปุ่นเขาเคยพิสูจน์กันด้วย วิธีการให้เอาน้ำมนต์นะปกติเราจะมีสวดมนต์จะมีขันน้ำมนต์ใช่ไหมที่ญี่ปุ่นเขาก็มี
ค่ะ
พระสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำที่อยู่ในขันเนี้ยไปลอง ลองพิสูจน์ด้วยการ แช่แข็ง
ค่ะ
ปรากฏว่าน้ำที่ตกผลึกจากการสวดมนต์เป็นอัญมณีที่สวยงาม
อืม
ผิดกับคำที่เขาด่ากันเอาคำด่าเหมือนกันลองด่าใส่น้ำเนี่ยแล้วก็ไปเข้า
ค่ะ
ให้มันให้มันแข็งตัวก็ปรากฏว่าเป็นสีแดงมันเป็นสีขุ่นเป็นสีหมอง
ค่ะ
แล้วเวลาที่เราพูดหรือเวลาที่เราสวดหรือเวลาที่เรากล่าวอะไรสิ่งพวกนี้มีผลตอนน้ำทั้งนั้น
อืม
เราโดยเฉพาะร่างกายของเรามีน้ำ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วการที่เรากล่าวอะไรดีๆต่อกันหรือสวดมนต์อะไรดีๆมากๆมันมีผลกับ น้ำไม่ว่าจะน้ำที่อยู่ข้างนอกหรือน้ำที่อยู่ในกายเราก็ตามอันนี้เป็นกุศโลบายและอีกวิธีหนึ่งในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า
ค่ะ
วิธีที่จะบรรลุธรรมได้ นอกจากฟังนอกจาก
อืม
เทศสอนนอกจากนำคำที่สอนใน ในพระไตรในอะไรก็ตามที่เราพูดธรรมะใส่กันเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือการสวดมนต์
อืม
เรียกการสวดมนต์ว่าการสาธยายมนต์
ค่ะ
ก็สวดมนต์ที่เราเห็นมนต์อะไรเราสวดไปสวดไปเรื่อยมันสามารถที่จะนำไปสู่การบรรลุธรรมได้เจริญพร
อ๋อ ค่ะ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของความศรัทธากันบ้างค่ะ พระอาจารย์ เพราะในเล่มพระอาจารย์ได้พูดถึงความศรัทธาไว้ว่าจะสามารถพาเราไปสู่สุคตินิพพานที่ดีได้
เจริญพร
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะพระอาจารย์
คือเวลาที่เราพูดถึงเรื่องความศรัทธาเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
เกิดขึ้นจากการที่เราไม่รู้อะไรทั้งหมดหรอก
ค่ะ
เมื่อเราไม่รู้อะไรบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องศรัทธาในบางสิ่ง
อืม
บางสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
สังเกตได้ไงว่าสิ่งที่ดีเราก็มองไม่ยากสิ่งที่ดีคนที่ คนที่อยู่ในสิ่งที่ดีจะมีสภาวะอย่างหนึ่งก็คือมีความสุข
ค่ะ อืม
เราเห็นคนคนหนึ่งมีความสุขมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเราดูแล้วเราเกิดความรู้สึกว่านี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้เติมเต็มชีวิตเราให้มีความสุขได้
ค่ะ อืม
งั้นเราจะใส่อาศัยอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากที่เราจะศรัทธาวิธีการที่ท่านปฏิบัติ
ค่ะ
งั้นเมื่อเราศรัทธาเราก็จะเชื่อมั่นเชื่อมั่นว่านั่นคือสิ่งที่ดี
อ
งั้นศรัทธาคือความเชื่อ
ืม
ศรัทธาอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่ดีและเราจะสามารถดำเนินไปตามวิธีทางนั้นได้ง่ายขึ้นทีนี้ว่าศรัทธาเหล่านั้นอย่างที่บอกว่าพุทธศาสนาไม่ได้มุ่งเน้นว่าให้คนมีศรัทธาหรือเชื่อในสิ่งที่ดีอย่างเดียว
ค่ะ
แต่เมื่อเราดำเนินทางแนวทางของศรัทธานั้นไปเรื่อยๆมันจะต้องเกิดกุศลขึ้นตามมาหรือว่าเกิดปัญญา
ซึ่งนั่นก็จะนำพาชีวิตไปสู่สุคตินิพพานได้ในที่สุดนะคะ
ได้
พระอาจารย์คะนอกจากพระอาจารย์จะเป็นนักเขียนแล้วเนี่ย พระอาจารย์ก็ยังเป็นวิทยากรนักบรรยายของกลุ่มพัฒนาจิตเพื่อชีวิตดีงามอีกด้วย กลุ่มนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไรคะ
เชิญพร โดยชื่อกลุ่ม แต่ก่อนในชื่อกลุ่มพัฒนาจิตเพื่อชีวิตดีงามชื่อจะบ่งบอกถึง
ค่ะ
วัตถุประสงค์ซึ่งเราตั้งมาครั้งแรกคือต้องการจะพัฒนาจิตพัฒนาใจ
ค่ะ
คนทั่วไป ที่มีความที่อยู่ในสังคมไม่ว่าจะเป็นเยาวชนประชาชนหรือแม้แต่พระภิกษุด้วยกันก็ตามแต่จุดหมาย
ค่ะ
เบื้องต้นที่ตั้งก็เพื่อที่จะนำธรรมะที่ได้เรียนได้รู้กันเนี่ยไปเผยแพร่กับประชาชนก็เลยจัดตั้งเป็นกลุ่มพระวิทยากรซึ่งตอนนั้นเรียนอยู่ด้วยกันในระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
และทีนี้ได้ว่าทางพุทธศาสนาเนี่ยมีวิธีการให้คำปรึกษาใกล้เคียงกับหลักจิตวิทยา ก็เลยนำหลักธรรมนี่แหละไปผสมผสานกับแนวจิตวิทยาคือให้คำปรึกษา ใครมีปัญหาก็พูดคุยและพระวิทยากรก็ให้คำแนะนำ
ค่ะ
ที่เป็นธรรมมากขึ้นนะนะ
อันนี้ก็คือภารกิจของกลุ่ม พัฒนาจิตเพื่อชีวิตดีงามที่พระอาจารย์เป็นนักบรรยายธรรมอยู่ด้วยนะคะ พระอาจารย์ขาสุดท้ายค่ะ อยากจะให้พระอาจารย์ฝากอะไรถึงญาติโยมเนื่องในวันอาสาฬหบูชาค่ะพระอาจารย์
เจริญพรเนื่องในวันอาสาฬหบูชาที่จะถึง อาตมาเองก็อยากจะนำคำสอนเบื้องต้นนะคำสอนเบื้องต้นที่ว่าก็คือในเรื่องของความคิด ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นด้วยความคิดดีก่อนนะทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าไม่ว่าเราจะกระทำหรือพูดก็จะดีตาม โดยความคิดนั้นมีพุทธพจน์บทหนึ่งท่าน พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าสุจิตเตอสังกิริเถสุขติปาติกังขาคือเมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติหรือไม่ว่าจะไปที่ไหนที่ที่นั้นก็เป็นที่ที่ดีงั้นแล้วถ้าเกิดในวันอาสาฬหบูชาเป็นเหมือนเครื่องเตือนสติของชาวพุทธเตือนให้เราคิดให้คิดที่ว่าก็คือคิดในสิ่งที่ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้เป็นวันที่ทำให้เกิดคนที่คิดดีขึ้นเป็นคนแรกท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ทำให้เกิดการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขึ้นมาไม่อิงวัตถุมากเกินไป แล้วในขณะเดียวกันก็ไม่ทำตัวเองให้ทุกข์ลำบาก มากเกินไปงั้นแล้วก็คือการใช้วิถีทางสายกลางดำเนินชีวิตให้พอดี วิธีคิดด้วยการดำเนินวิถีชีวิตให้พอดีก็จะทำให้เราไม่ว่าจะแสวงหาอะไรก็จะรู้จักคำว่าพอดีเมื่อรู้จักคำว่าพอดีก็จะทำให้เราพบกับความสุขโดยไม่ต้องพูดถึงอื่นไกลไม่ต้องพูดถึงคำว่านิพพานแต่ขอให้ชีวิตเรามีความสุขเท่าที่เรา มีอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ ข้อคิดที่อยากจะฝากไว้ในวันอาสาฬหบูชาเจริญพร
และวันนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระมหาขวัญชัยกิตติเมธีค่ะ ที่ได้มาแนะนำชี้ทางสว่างในทางปัญญาให้กับเรานะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
ค่ะ และสำหรับช่วงหน้าค่ะ เรายังมีหนังสือแล้วก็นิตยสารที่จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมอยู่ในช่วง Book Guide ค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ซี เอ็ด Application พร้อมแล้วที่จะให้คุณสัมผัส Bookstore ออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบสำหรับชาว Android ด้วยแอปพลิเคชันดีๆ ที่เต็มไปด้วยหนังสือเล่ม e-book และสินค้า non-book คัดสรรที่หลากหลายกว่า สี่แสน รายการไว้คอยให้บริการ ค้นหาหนังสือที่ชอบสินค้าที่ใช่ตามความต้องการได้อย่างรวดเร็วตรงใจด้วยระบบ Keyword Suggestion หรือค้นหาด้วยการสแกนบาร์โค้ด คิว อาร์ Code พร้อมทดลองดาวน์โหลดข้อมูลหนังสือตัวอย่าง ฟังคลิปเสียงหรือเปิดดูวิดีโอแนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจสั่งซื้อได้อย่างง่ายดาย ซี เอ็ด Application สั่งซื้อสินค้าได้ฉับไว ทันใจสุดๆ ด้วยช่องทางการชำระเงินที่มีให้เลือกกว่า เจ็ด ช่องทาง ครอบคลุมทุกวิธีการชำระเงิน เหมือนมีร้านหนังสืออยู่ในมือคุณ เพิ่มความสะดวกสบายอีกนิดกับ e-book Reader โปรแกรมอ่าน e-book ใหม่ล่าสุดที่อ่านง่ายสบายตา พร้อมรองรับการอ่าน e-book ทุกฟอร์แมต สัมผัสโลกของหนังสือผ่าน ซี เอ็ด Application ได้แล้ววันนี้ที่ Google Play นะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ กับช่วง Book Guide นะคะ เราก็ยังมีทั้งหนังสือและก็นิตยสารดีๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้จะเป็นเล่มไหนฉบับไหนบ้างนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย ซี เอ็ด Book Center คิดถึงหนังสือคิดถึง ซี เอ็ด Book Center
มาเริ่มกันที่นิตยสารก่อนเลยนะคะ ฉบับแรกที่หยิบมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ สุขกายสบายใจ นิตยสารที่ทำให้คุณมีความสุขเดี๋ยวนี้ค่ะ โดยในฉบับนี้นะคะ เราได้นางเอกหน้าเซ็กซี่คิมเบอร์รี่จากวิกสามมาขึ้นปกค่ะ สุขกายสบายใจฉบับนี้มาเปิดโลกสวยด้วยความฝันฝ่าฟันอุปสรรคชีวิตของสาวคิมมี่คิมเบอร์รี่เทียมสิริกับชีวิตแห่งความหวังและความเป็นจริงในคอลัมน์ Cover Story มาถึงคอลัมน์ Beauty Now กับเกร็ดน่ารู้สำหรับคุณผู้หญิง หก สัญญาณบ่งบอกคุณเสพติดเครื่องสำอาง คุณเข้าข่ายเสพติดเครื่องสำอางหรือไม่ติดตามอ่านได้ในฉบับนี้ค่ะ มาต่อกันที่ หก สิ่งต้องเลือกเมื่อต้องจัดห้องนอนเพื่อสุขภาพ มีคำแนะนำและเทคนิคอะไรบ้าง เพื่อสร้างบรรยากาศห้องนอนของคุณให้เป็นห้องนอนที่อบอุ่นและดีต่อสุขภาพในทุกๆวันมีความรู้ดีๆมาฝากในคอลัมน์ Happy Home กันด้วยค่ะ และปิดท้ายฉบับนี้ในคอลัมน์ Special Scoop สามหุ่นยนต์คุณหมอกู้โรค เทคโนโลยีการศึกษายารักษาโรคและวงการแพทย์ไทยไม่ได้ล้าหลังอย่างที่คิด เรามีนวัตกรรมที่ก้าวล้ำนำโรคอยู่มากมาย ที่คุณไม่อาจรู้มาก่อน สามโรบอทคุณหมอหุ่นยนต์ช่วยเหลือในด้านไหนบ้าง และมีหลักการทำงานอย่างไร ติดตามเนื้อหาสาระดีๆได้ในฉบับนี้เลยค่ะ จากนิตยสารเพื่อสุขภาพนะคะ คราวนี้เรามาท่องโลกกว้างกันบ้างค่ะ กับ National Geographic ฉบับภาษาไทยนะคะ หลากหลายเรื่องราวรอบโลกที่น่ารู้ค่ะ National Geographic ฉบับภาษาไทยเดือนกรกฎาคมนี้ ยังคงอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาหลากหลายจากทั่วทุกมุมโลก เริ่มกันที่เรื่องราวของชาวพุทธในอินเดีย หลักความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ที่เริ่มเข้ามามีบทบาทหล่อหลอมหัวใจของชาวอินเดีย ให้เกิดความศรัทธาในศาสนาพุทธอีกครั้ง สังเกตได้จากผู้คนที่กำลังแสวงหาความสงบ เริ่มฝึกวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางของพระพุทธเจ้าจากนั้นมาถึงเรื่องราวของศาสนาพุทธที่แผ่เข้ามาในดินแดนสุวรรณภูมิ หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบัน ซึ่งก่อให้เกิดวัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อ และความศรัทธาที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน อันมีสถาปัตยกรรมมากมายที่บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองขั้นสูงสุดของพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นยังมีเรื่องราวของการสำรวจดาวอังคารของรถสำรวจ Curiosity และเรื่องราวของนกจับคอน ชีวิตเฮือกสุดท้ายในดินแดนเมดิเตอร์เรเนียน การไล่ล่าของมนุษย์และการเอาชีวิตรอดของนกจะเป็นอย่างไรติดตามอ่านได้ในฉบับนี้ค่ะ และปิดท้ายที่เรื่องของปลาวาฬวิถีชีวิตเสรีในนอร์เวย์ที่กำลังจะถึงจุดจบ การไล่ล่าจากอดีตจนถึงวาระสุดท้ายของนักล่าไวกิ้ง ติดตามอ่านเรื่องน่าสนนี้ได้ใน National Geographic ฉบับภาษาไทยฉบับนี้ค่ะ และนี่ก็คือนิตยสารทั้งสองฉบับนะคะ ที่เรานำมาฝากกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หวังว่าคงจะให้ความรู้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ จากนิตยสารเรามาต่อกันที่หนังสือค่ะ เล่มแรกที่หยิบมาฝากนะคะ พระพุทธเจ้าสอนอะไรค่ะ หนังสือที่สอนแต่เหตุของทุกข์กับการดับทุกข์เท่านั้นนะคะ เล่มนี้เขียนโดยอภิราชชุ่มมงคลค่ะ หลักคำสอนถึงวิธีดับทุกข์ วิธีไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น วิธีให้ปล่อยวาง วิธีให้ละตัวกูของกู วิธีให้ปลงเสียเถอะ วิธีให้ทำใจ วิธีไม่ให้คิดมาก วิธีการทั้งหมดนี้สรุปเป็นใจความตามแนวทางของพระพุทธเจ้าแล้วว่าต้องทำอย่างไร ในหนังสือเล่มนี้ พระพุทธเจ้าสอนอะไร หนังสือเล่มนี้จะบอกกับท่านว่า พระพุทธเจ้าเป็นใคร ท่านตรัสรู้เรื่องอะไร ท่านสอนอะไร และท่านสอนใคร สอนคนธรรมดา ท่านสอนว่าอย่างไร และสอนอริยบุคคล ท่านสอนว่าอย่างไร สิ่งใดคือเหตุ สิ่งใดที่เรียกว่าผล หนังสือเล่มนี้จะเผยความจริงให้คุณผู้อ่านได้รับทราบทุกอย่าง พร้อมแนวทางปฏิบัติตนและสร้างความสุขให้กับตัวเอง และการวิปัสสนาภาวนาเบื้องต้น ต้องปฏิบัติอย่างไร มีคำตอบในหนังสือเล่มนี้ค่ะ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก หากเราได้อ่านและศึกษาให้ดี เราจะเข้าใจว่าหลักการและคำสอนของท่านมีความถ่องแท้ เข้าถึงและปฏิบัติได้เห็นผลจริง เพราะนี่คือความจริง คือคำสอนจริงของพระพุทธเจ้า ทุกอย่างล้วนเป็นสัจธรรมค่ะ จากเรื่องราวคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ มาถึงการประพฤติปฏิบัติตนในทิศทางที่ดีงามตามแนวทางของพระพุทธศาสนากันบ้างค่ะ กับหนังสือเล่มนี้ ชีวิตงามตามแนวทางพุทธวจนะ เล่มนี้จาก Nation Books ค่ะ ชีวิตงามตามแนวทางพุทธวจนะเล่มนี้จัดทำขึ้นเพื่อเผยแผ่พุทธวจนะของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ขยายวงกว้างสู่ชาวพุทธเพื่อให้พุทธศาสนิกชนตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญแห่งพุทธวจนะซึ่งเป็นมรดกธรรมอันสำคัญของพระพุทธองค์ที่ชาวพุทธควรถนอมรักษาไว้และน้อมนำมาเป็นแนวทางที่ดีงามในการดำรงชีวิตและประพฤติปฏิบัติที่ดีสืบไปหนังสือเล่มนี้เป็นดั่งธรรมบรรณาการเพื่อความสว่างไสวแห่งปัญญาความสงบเย็นแห่งจิตใจรวมถึงให้ผู้อ่านได้ศึกษาปฏิบัติด้วยปัญญาอันแจ่มแจ้งตามรอยพระบรมศาสดาเพราะชีวิตที่งดงามนั้นควรประพฤติตามแนวทางของพุทธวจนะของพระองค์ มาถึงหนังสือเล่มสุดท้ายที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เหมือนจะแพ้แต่ก็ไม่ แฮปปี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสร้างได้ เล่มนี้โดยแจนนพนิชค่ะ สิ่งกังวลใจใดที่ยังมาไม่ถึง อย่าเพิ่งคิดไปไกลถึงมัน เพราะมันจะบั่นทอนความสุขให้ลดน้อยลง ขอคิดแค่ว่า วันนี้ต้องทำอะไร วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน วันนี้ต้องเป็นวันที่ดีที่สุด แล้วทำทุกอย่างในวันนี้ให้ดีที่สุดเป็นพอ สุขอยู่ที่ความคิด ทุกข์อยู่ที่ความคิด จะสุขหรือจะทุกข์ขอให้คิดและเลือกเอง หนังสือเล่มนี้เหมือนจะแพ้แต่ก็ไม่ หนังสือที่จะช่วยปลุกจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณ ให้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหา พร้อมแนวทางที่จะช่วยให้คุณแก้ไขปัญหาได้อย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลว โรคร้าย ปมด้อย หนี้สิน ความเหงา ตกงาน เกลียด โกรธสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างมีชั้นเชิง เพราะชีวิตไม่ได้เลวร้ายเสมอไป เมื่อล้มแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้ ลุกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต แก้ไขปัญหาให้กับตัวเองอีกครั้ง จงจำไว้เสมอว่าชีวิตของคนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ได้ทุกเวลาและได้ทุกครั้งไป หนังสือเล่มนี้จะเป็นเคล็ดวิชาให้คุณผู้อ่านได้ศึกษา และลองนำแนวทางดีๆเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความรู้ดีๆจากหนังสือและนิตยสารที่เรานำมาฝากกันในสัปดาห์นี้ค่ะ และเช่นเคยนะคะที่เราจะมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงหนังสือและแวดวงวรรณกรรมมาฝากกัน สัปดาห์นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเราไปชมเลยค่ะ ขอเชิญชวนร่วมงานเสวนาเปิดตัวหนังสือกรรมเหนือกรรม โดยอาจารย์หม่อมคนเปิดกรรม ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ณ บริเวณหน้าร้าน ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ สาขาโลตัสพลัสศรีนครินทร์ชั้น จี พร้อมกิจกรรมพิเศษ เพียงซื้อหนังสือที่ร่วมรายการภายในงาน รับสิทธิ์ร่วมลุ้นเปิดกรรมฟรีหนึ่งคำถามกับอาจารย์หม่อม เฉพาะงานนี้เท่านั้นนะคะและข่าวดีสำหรับนักอ่านชาวเชียงราย ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ เตรียมม่วนอกม่วนใจกับ ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ สาขาใหม่ โลตัส เชียงของ จังหวัดเชียงราย ซึ่งมาพร้อมโปรโมชั่นฉลองและกิจกรรมพิเศษลุ้นรับของรางวัลต่างๆมากมาย แล้วพบกันนะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการชมรายการย้อนหลังสามารถติดตามได้ใน Facebook หรือ YouTube ของ ซีเอ็ด Book Center ค่ะ ส่วนใครที่พลาดชมรายการของเราในตอนต้นก็สามารถชมเทปรีรันได้ในช่วงเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของ Book Variety แล้วค่ะ ปิดท้ายกันด้วยข้อคิดดีๆจากโรงเรียนเพลินพัฒนาเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โจทย์ที่ท้าทายความสามารถ งานที่มีลำดับขั้นของการเรียนรู้ที่ชัดเจน และมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำงานให้เห็นอยู่เป็นระยะ จะช่วยให้ผู้เรียนอยู่กับการเรียนรู้ทุกเรื่องได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกเบื่อหน่าย